สวัสดีค่ะ โอ้โห ร้านชลิตาการค้าจังหวัดชัยนาทนะคะ หายไปนานเลย ตอนนี้น้ำแห้งแล้วนะคะ น้ำลงแล้ว เราได้จัดร้านใหม่เรียบร้อยแล้ว ต้องสลับที่นิดหน่อย ด้านนี้จะเป็นแหด้ายทอโรงงานเกรด A มีตั้งแต่ขนาดตาเซน2ถึง5เซน ด้านนี้จะเป็นแหเอ็นปอนนะคะ เอ็นปอนที่เป็นเอ็นตันเอ็นเส้นเดียว จมไวทันปลาตัวนี้จะมีตั้งแต่เซนครึ่งถึง10เซน ส่วนด้านนี้จะเป็นแหเอ็นเกลียวค่ะ แหเอ็นเกลียวนาโน หรือเอ็นโมโนตีเกลียว คือเอ็นชนิดเดียวกันเนื้อจะนิ่ม แล้วก็บานดี ลูกค้านิยมใช้กันเยอะ มีตั้งแต่เซนครึ่งถึง12เซนนะคะ อันจะเป็นคอนโดปลา คอนโดปลาของทางร้านจะมีตั้งแต่2เซนถึง5เซน อันนี้เมื่อน้ำท่วมขายไปยุบไปเยอะเลย ตอนนี้ของยังเข้ามาไม่ทัน แต่ก็มีครบทุกขนาดนะคะ เดี๋ยวน่าจะประมาณสักกลางเดือนแหละ ของเข้าอีกก็จะเต็มชั้นเหมือนเดิม แล้วก็ถ้าเป็นสีแดง2เส้นทางร้านจัดเอาไปไว้อีกที่นึงเพื่อที่หยิบง่าย ส่วนตัวนี้นะคะที่เป็นกระสอบที่ลูกค้าเห็นก็คือเป็นสต็อกแหของทางร้านเราค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นแหด้าย แหสี่เสาผนึกข้างสี่ข้าง ส่วนกองนี้ก็จะเป็นแหเอ็นเกลียวสีเทาดำ กองนี้ก็จะเป็นแหเอ็นปอนและเอ็นเกลียวสีเขียวนะคะ ทางร้านเรามีขายทั้งปลีกและส่ง สนใจตัวไหนก็ทักเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทรที่ขึ้นที่หน้าจอนี้เลย ร้านชลิตาการค้า ส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะ สำหรับคอนโดจะมีค่าส่ง แหเราก็มีหลายแบบ อย่างแหเอ็นเกลียวก็จะเหมือนคลิปก่อนๆที่เคยส่งให้ดูนะคะ จะให้ดูเนื้อ นุ่มบานดีลูกค้านิยมใช้กัน ที่เรียกกันว่าเอ็นเกลียว เอ็นเกลียวนาโน เอ็นตีเกลียว เอ็นโมโนตีเกลียว ก็คือเอ็นชนิดเดียวนี่แหละค่ะ จะมีสีเขียวกับสีเทา บางคนก็บอกสีดำแต่จะไม่ถึงกับดำปี๋นะ จะเป็นสีเทาเข้ม ทุกอย่างเหมือนกันหมด ต่างกันแค่สีเฉยๆค่ะ เนื้อนุ่มบานดี ถ้าเอ็นปอนตั้งแต่เซนครึ่งถึง5เซนก็จะเป็นสีฟ้าๆ แต่ถ้าเป็นเอ็นใหญ่7เซนถึง10เซนก็จะมีทั้งสีขาวและสีฟ้า แต่ส่วนมากเอ็นใหญ่ๆจะเป็นเอ็นสีขาวตัวนี้4เซนเลยค่ะ4เซนเอ็นเบอร์30ของทางร้านจะเป็นแหสี่เสาผนึกข้างสี่ข้างเหมือนกันหมดนะคะ เป็นแนวตรงลงมา อันนี้4เซนเอ็นเบอร์30 4เซนก็ตาก็จะไม่ถี่แล้วก็ไม่ห่างจนเกินไป เป็นตัวที่ขายดี ส่วนตัวนี้10 เซนอันนี้ไฮไลท์เลยสำหรับเอ็นปอนคนที่ไปเหวี่ยงปลาบึกปลาใหญ่ๆปลาตามห่อนี่ค่ะ10 เซนเอ็นเบอร์60มี10 ศอก11 ศอก12 ศอกเส้นใหญ่มาก นี่นะคะ สำหรับคอนโดอันนี้จะยกตัวอย่างของ3 เซนให้ดูเพราะว่า อันนี้3 เซนจะเป็นไซส์ที่ขายดีอยู่3 เซนจะเป็นเนื้อเบอร์8นี่ค่ะหน้าตาประมาณนิ้วโป้รัด มีทรงสูงทรงต่ำแต่ทรงที่ขายดีก็จะเป็นทรงเนี้ยค่ะ ทรงสูงรูปตัวยู แป๊บหนึ่ง เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะทรงสูงรูปตัวยูสูง90 เซนพื้นที่อาจจะคับแคบไปนิดนะคะ แต่ตอนนี้ร้านกำลังขยายเดี๋ยวอีกหน่อยจะมีสาขา2ไปเปิดข้างนอกแต่ขอเวลาหน่อยเพราะว่าร้านแม่ค้ากำลังทำร้านอยู่ ส่วนตัวนี้จะเป็น2 เซน2 เซนจะมีแต่เนื้ออวนสีแดงค่ะ2 เซนให้ดู2 เซนจะเป็นเนื้อสีแดงแต่2 เซนตัวต่ำตอนนี้ทางร้านเปลี่ยนเนาะเมื่อก่อนนี้จะขายเป็นรูปครึ่งวงกลม2 เซนตัวต่ำตอนนี้ทั้งต่ำทั้งสูงจะเป็นรูปตัวยูเหมือนกันหมดนี่ค่ะ ขนาดตาประมาณนิ้วก้อยรัด มี10 โค้ง15 โค้ง20 โค้ง30 โค้ง แต่ถ้า3 เซนมีถึง50 โค้งแล้วก็มี4 เซนกับ5 เซนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสนใจตัวไหนไม่ว่าจะเป็นคอนโด แหเอ็นแหด้าย ก็ทักเข้ามา อวนลากปลาอวนล้อมปลาก็มีนะ พอดีทางร้านยังไม่ได้ทำเดี๋ยวทำเป็นคลิปแยกให้ละกันจะยาวเกินไป ฝากไว้ด้วยนะคะร้านชลิตาการค้าจังหวัดชัยนาท สวัสดีค่ะ